ไม่ยากหรอกเดี๋ยวผมสาธิตให้ดู
จัดไป โอ้ย โอ้ย ยัง
อ้วนขายอะไรอ่ะ
ขัน
เฮ้ยโลดูดิเสื้อชมพูอ่ะทำตัวไม่เหมือนชาวบ้านเลยอ่ะ
ลงทะเบียนคนละยี่สิบก่อนยังไงพวกคุณก็ไม่ได้หรอก
อ่ะ
เองอ่ะต้องเล็งตัวเป็ดก่อนแล้วก็
ยิงตัวข้างบน แล้วก็ตัวซ้าย แล้วก็ตัวขวา
สงสัยกันละหรือว่าผมมานั่งร้านป้าเมาทำไมมาขายปืนฉีดน้ำมาสิ ขายง่ายๆเหรอไม่ใช่ต้องทดสอบความสามารถหน่อยเดี๋ยวคอยดูนะจะมีลูกค้าเข้ามา
อ้วนขายอะไรอ่ะ
เห็นไหมเข้ามาแล้วเหมือนเตรียมมันไว้
อ้วนซื้อปืนฉีดน้ำหนึ่งอัน
ไม่ขาย
อ้าว
ไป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 ปุกกี้
อ้วนขายอะไรอ่ะ
ปืนฉีดน้ำนั่นไงผมบอกแล้วไงต้องมีคนมา
ฉันซื้อหนึ่งอัน
ไม่ขาย
เอ้าแล้วมาวางทำเกลืออะไรล่ะ
ไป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 ผมไม่ได้ขายเกลือ
อ้วนขายอะไรอ่ะ
ขัน
ก็เห็นว่าเป็นปืนฉีดน้ำ
อ้าวแล้วถามทำไมอ่ะ
เออว่ะซื้ออันหนึ่งดิ
ไม่ขาย
เอ้างั้นฉันกลับ
เออไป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  อ้าวสวัสดีชาย
สวัสดีอ้วน ได้ข่าวว่ามาร้านป้าเมาเหรอ
ใช่ไงไม่ได้ไปบ้านลุง
มีปืนฉีดน้ำขายให้ลุงสักอันหนึ่งไหม
ไม่มี
แล้วขายอะไร
อืมอืมอืม ผมไม่ขายให้ลุงกลับไป
อ้าวพูดอย่างเงี้ยเสี่ยงนะเสี่ยง
อ้าวสวัสดีโล
นี่เพื่อนอ้วนมีปืนฉีดน้ำแบบแพงๆไหม
โอ้ยไม่มีหรอกปืนฉีดน้ำฝั่งเพชรอะ
โอ้ยหมายถึงกระบอกใหญ่ๆอ่ะ
มีอยู่แค่นี้อย่าเรื่องมาก
งั้นฉันไม่ซื้อ
งั้นก็กลับไป
อ้าว
ก็บอกว่าเล่นเกมก่อนผมยังไม่ขาย
แล้วมาทำไม
อ้าว
เฮ้ยโลดูคลิปช่อง TINTIN and the Gang สมัยก่อนก็สนุกดีนะโดยเฉพาะคนเสื้อชมพูอ่ะน่ารักดี
ตัวไหน
ตัวนั้นน่ะสีชมพู
เออเขาชื่อเจเอลโลป่ะคนนั้นอะ
หน้าเขาลอกดี
เฮ้ยโรคอะไรล่ะ
เฮ้ยอย่าร้อนตัวดี
เขาอาจจะโตแล้วก็ได้นะคนนั้นน่ะ
ดูหน้ามันแล้วไม่น่าจะโตนะน่ะ
อุ๊ยแรงอยู่นะ
เฮ้ยดูเด็กคนนี้ดิอย่างฮ่า <laughs> เฮ้ยตลกดีอ่ะเฮ้ยโลดูดิเสื้อชมพูอ่ะทำตัวไม่เหมือนชาวบ้านเลยอ่ะหน้ามันลอกจริงๆนะหน้าเบิร์ดกะโหลกด้วยดูดิทำหน้าทำทรง
ตอนนี้เขาอาจจะโตแล้วก็ได้ถ้าเขาอยู่แถวนี้นะเดี๋ยวจะเขกกะโหลกเองให้ด้วย พูดแล้วไม่มีสลดเลย เองเป็นไรอ่ะ
โทรศัพท์ตั้งสั่นไว้
โอ้เวอร์
ฮัลโหลกี้มีหยัง ฮะ มาห้องนางเป็ดด่วนเจ้าอ้วนมีเกมให้เล่น
บอกมันไปว่าเดี๋ยวไป
เจ้าโลไม่ไป
เฮ้ยไปสิ วางสายได้แล้ว
แค่นี้นะกี้เหม็น เด็กเสื้อชมพูหน้าบอกจริงๆ
ยังยังรอเขาไม่เลิกไปดิเมื่อไหร่จะไปอยากได้ปืนฉีดน้ำเว้ย
ไปก็ได้เว้ย
เกมในวันนี้ก็คือ
คือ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 
ยิงเป้าด้วยปืนฉีดน้ำ
น้ำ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 
ยุ้ยจะเอ็กโคทำไมอ่ะ
แล้วมันยิงไงอ่ะอ้วน
เออ นั่นดิ
สาธิตหน่อย
แค่นี้ก็ไม่รู้
อ้าวแยมออกมาทำ
ไม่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 
โถทำเซียน
ไม่ยากหรอกเดี๋ยวผมสาธิตให้ดู
จัดไป โอ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยยัง ยัง
ยังไม่พอเหรอ
ยังไม่หยุดอีก โอ้ย โอ้ย
เรียบร้อยครับสวยพี่สวย
แบบเนี้ยคุณเอาขันสาดผมไหม
อ่าได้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 แป๊บนึง
โอ้ยผมไปชด
เฮ้ยมันสนุกกันอยู่สองคนอะ
เฮ้ยเมื่อไหร่พวกเราจะได้เล่นเกมเนี่ย
ไม่ต้องยุ่ง
เอ้า
เอา
หุยมันมีน้องเป็ดด้วยอ่ะ เป็ดอยู่ที่ไหนอ่ะเขาก็น่ารักหมดแหละ
เป็ดนู่นไม่ใช่เป็ดนี่
อ้าว
ปืนฉีดน้ำเนี่ยผมแจกให้ฟรีเลยนะ
จริงเหรอ
แต่พวกคุณต้องยิงเป้าให้ล้มหมดก่อน
ไหนสาธิตดิ อุ้ย ไหนอีกรอบดิ ผมน่าสนุกคนเดียว
ลงทะเบียนคนละยี่สิบก่อนยังไงพวกคุณก็ไม่ได้หรอก
อ่ะ นี่จ้ะของฉัน
อืม thank you thank you
อ่ะนี่
โอเคโอเค
ของหมูของผม จริงไหมจะลงทะเบียน
ไปไปรอตรงนู้น
คุณเตรียมตัวเสียปืนฉีดน้ำเลย
อืมโอเค จำไว้อย่าสดกับผมคนที่หนึ่งมา อ่ะเริ่มเกมได้
ยิงไม่จำกัดครั้งใช่ไหมอ้วน
เป้าละหนึ่งที
ฮะ
จะเล่นหรือเปล่าล่ะ
เออเล่นเล่นเล่นชิวๆกี่ยิงให้หมดนาทีเดียว
หูยมันมีตั้งหลายตัว
แต่ให้ยิงหน้าเองทีเดียวอะล้มได้เลยอย่า
อย่า
เนี่ยชายเดี๋ยวฉันจะสอนให้นะเองอะต้องเล็งตัวเป็ดก่อนแล้วก็
ยิงตัวข้างบน แล้วก็ตัวซ้าย แล้วก็ตัวขวา
คุณนี่เก่งตลอดนะมาเวเก่ง
อืมอืมใครๆเขาก็พูดอย่างนั้น
ผมไม่ชด
เฮ้ย คุยเบาๆกันหน่อยดิเสียมาธิ
อุ้ยลองปืนหน่อยดีกว่า
อุ้ยแล้วยิงทำไมยิงทำไมอะ
ลองปืนลองปืน
ตัวนั้นมันก็อยากลองอะ
เกียร์ สองตัวหลังมันอยากได้ด้วยได้ได้
หลับตาล่อเลย
เริ่มเลยกี้
จัดไป
ผมหลบก่อนนะผมเปียก
โอ้โห ยากว่ะ
อ่อน
อ่ะ เชิญ
แน่นอนดิกกี้ ฉันยิงแม่นเลยนะหัวเพื่อนอะ
แล้วจะยิงทำไมให้มันเปียกล่ะ
ผมบอกแล้วมันไม่ง่าย <laughs> อ่ะเอาไปหนึ่งอัน เย้ ผมบอกแล้วคุณต้องซื้อไม่ได้ฟรีหรอก
บอกแล้วว่าให้มาเรียนกับจานโล
เรียนกับคุณฉันก็ยิงไม่ล่วงหรอก
เดี๋ยวรอดูจานนะ
อย่าไปเชื่อมันยิงใส่หัวชาวบ้านเปียก
พูดแบบนี้เหรอชายได้ดิ รี่ขอก่อนดิ
ไม่
อืม
ฉันจะเริ่มยิงแล้วนะลักกี้
ก็ยิงไปสิ ใครไปจับมือคุณไว้ล่ะ
ฮันแน่สักนัดไหม
อ่ะเชิญเชิญ
ยิงหัวเจ้าอ้วนได้กี่คะแนนอะ
เฮ้ยยิงเป้าสิ
ฉันยิงเลยนะ
เออ
เป็นไงโดนสามตัว
แต่เขาให้ยิงทีเดียวนะ
ไม่สนใจฉันเน้นความสะใจ ต่อไปยิงเจ้าเป็ด
อ้าว ตัวนั้นเองฟุกนะ
ไม่สนใจ
ไม่สนไม่เป็นไรแต่คุณไม่ได้ฟรี
ไม่ต้องยุ่งอ้วน
เอาหยิบเลย
อืมฉันเอาอันนี้ละกัน
ไม่เชื่ออาจารย์โลละ
เมื่อกี้มันก็พูดแบบเนี้ยอาจารย์โลไปดิ
ได้เลย นะเอาปืนให้จานดิ
มาทำอะไร
ยิงทำไมอ่ะ
ก็บอกขอปืน
โอ้ยไม่ได้ให้ฉีด
เชิญเลยครับจะมีคนได้ของฟรีไหม อุ้ย โอ้ยยิงมาได้
เฮ้ยหล่อนก็ฟลุกแบบตัวเบลอ
มันเป็นเทคนิคเว้ย ยิงปืนนัดเดียว
ได้เป็ดสองตัว อุ้ย
อ้วนฉันได้ฟรีใช่ไหม
นาดานพูด
โอ้โห ลองพูดแกล้งพูดไงเผื่อฟุก
เออเออหยิบเลย
อืม อันนี้แล้วกัน
ไม่มีใครเชื่อสูตรอาจารย์เลย
ไหนอาจารย์โชว์ดิ
ค่ะ
สีชมพูสวยกว่าเว้ย
ส้มสีชมพู
เฮ้ยเรียนแบบทำไมอ่ะ
ไม่ได้เรียนแบบเว้ยของข้าหัวเนี่ยเป็นสีเหลืองแล้วก็หยิบก่อนเว้ย
โอ้โห แต่ยังไงของฉันแรงกว่า
โอ้ยจะเอาชนะให้ได้อ่ะ
เรื่องการยิงปงยิงปืนและน่ะลงไปที่หนึ่งของรุ่นนะ
ไม่ได้ถามค่ะ
เล่นตลกกันไปของจริงอยู่นี่เหรอเว้ย
โอ้ไม่มีหรอกของจริงมีแต่ขี้โม้
หลบไปรำคาญ
อืมเฉียวเฉียวหู
เป็นไงล่ะไม่อยากจะขิง
โธ่ยิงใส่โฟม
มันเป็นเทคนิค
เฮ้ยแต่มันแม่นจริงนะ
แม่นจริงแม่นกว่าปุกกี้อีก
อ้าว
ก็หล่อนสีชมพูเหมือนฉันน่ะ
ในเวลาที่ผมต้องเฉิดฉายแล้ว
เป็นไรเขี่ยเฮาเหรอ
โอ้ยผมไม่มีเหา โลลงไปดิ
เฮ้ยนี่ระดับอาจารย์เลยนะเว้ย
ไม่ใช่ช็อต
เจ้านี่ตลกก๋องแก๋ง
อ้าวด่านู่นสิไม่ใช่มาด่าผม
เออโทษโทษ
อ้วนถ้าเกิดผมยิงทีเดียวแล้วล้มหมดอ่ะ
อ้าวผมให้ทั้งตะกร้าเลยค่ะ
อ้าวพูดแล้วนะ
เอาอย่างนี้ถ้าคุณยิงไม่ได้จ่ายไหมผมร้อยหนึ่งนะ
เออถ้างั้นที่พูดเมื่อกี้ก็ไม่เอานะ
เหม็นขี้ฟันมากเลยอ่ะเฮ้ยปุกกี้เรียกดีๆสิ
ค่ะทำไมฉันต้องมาวางด้วยเนี่ย
อ่ามีน้ำใจเอาลูกอมมาสองเม็ดไป
เออค่อยว่ากันหน่อย นี่เว้ยได้ลูกอมฟรี
ไม่ชอบเว้ยคนอวดอ่ะ
มาเวอวดไม่ชอบอ้าว
เป็นไงโล
อยู่หน้าอาจารย์อาจารย์ก็หยิบเลย
เอ้า
เฮ้ยแพมจบยังรอเบิงรอเบิง
ถ้าคุณยิงทีเดียวแล้วล้มหมดนะผมให้เลย
ให้ปืนเหรอ
ไม่ใช่ให้ลูกอม
ผมช็อตไปทีนึงเลยไม่แพมละรอยิง เป็นไงล่ะอาจารย์
ถุย
อ๋อจะซื้อปุ๋ยเพื่อไปปลูกต้นไม้ให้เจริญงอกงามเหรออืม
เขาไม่ได้บอกปุ๋ยเขาบอก
หยุดรู้นะ วันนี้ฉันได้ปืนสีแดงแรงฤทธิ์
โอ้ยสีแดงมีแค่นี้ยังจะคุย
นั่นแหละ
ของกี้สีเหลืองหล่อนก็เหมือนกันอะ
ไม่เดินตามเขาไปแล้วฮะ
อ้าวฉันลืมฉันยืนอึ้งอยู่ เอาใหม่ฉันมาแล้ว
ของลี่ปืนสีม่วง
โอ้โหหล่อนบอกตรงกระบอกเลยเหรอ
มาฉีก
อืม เดินมาทำไรอ่ะ
เดี๋ยวผู้กำกับด่า
ของพี่นิสสีฟ้า
ของเจ๊สีส้ม เอาเฮ้ยเดินทำไมไม่มีคิวเดิน
ขอโทษค่ะ
ตัวเนี้ยไม่เคยจำบทอ่านบทหรอกใช่
ใช่ใช่ใช่
อะไร
คนมาให้กำลังใจผมเยอะมากเลยนะครับรับต้า ไม่ต้องเช่าเจ้าโยหยับตา ลี่ไม่เป็นไรนะลี่
อะไร
รับตา อ้าวใช่
ผมอีกแล้วเหรอหัวกระบาลเปียกไงล่ะ
ไม่มันยังไม่ชุ่ม
โอ้ย
โธ่
โ
เจ้าอ้วนสนุกอยู่คนเดียวเลย
โอ้ยอ้วน
สนุกไหมครับหนังสั้นภาษาตอน
เกมยิงเป้าปืนฉีดน้ำยี่สิบบาท
ตอนนี้พวกเรามีเบื้องหลังให้ดูกันแล้วนะคะชื่อว่า
ช่องติดตินเองครับ
หล่อนเอาหัวไปจุ่มน้ำเล่นเหรอ
ใช่ฉันร้อน
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้เลยครับ